สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิ๋งสุขุสุคน เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงสุขุสุคนครับพี่น้อง
ไม่ต้องพูดแรงก็ได้
พบพ่อกับ เอฟ ซี พลังเงียบเพื่อเอาครับ วันหยุดยาวๆต่อเนื่องครับพี่น้อง
อีว่าจะส่งจมูกอีว่า
วันหยุดยาวๆต่อเนื่องครับช่วงนี้ครับช่วงเขาพรรษาเนาะพี่น้องเนาะ
จะสอบทำไมตัวเองรู้อยู่ว่าใส่กี่เม็ดเอาใส่ไปกี่เม็ด
มื้อนก็ไปหาทำบุญเฮา
เออเม็ดเดียวคือเม็ดเดียวจบ
แต่ว่าขี้มูกไม่ตังดัง
เมื่อคืนนี้ครับ งานมินิคอนเสิร์ตงานแรกน้องวิงครับพี่น้อง
เดียว
เออ
โอ้สุดยอดเลยครับเมื่อคืนนี้น้องวิง
ตอนนี้มีแต่ขี้มูก
เออมันออกแล้วมันก็ออก
จัดเต็มเลยครับจวดจาดฟาดบึ้มเลยเมื่อคืนนี้น้องวิง
ตังดัง
มึงเนี่ยมึงยัดลูกเล็กลูกน้อยเข้าไป
หนึ่งอัลบั้ม สิบเพลงรวดเลย สิบเพลงรวดบ่ธรรมดาเลยพี่น้อง
ลูกเล็กลูกน้อย
พูดความจริงมากสุด
เพลงเร็วหมดเลยครับ
มันไม่มี
มึงก็จับไม่ได้แล้วทำมึงไม่
เพลงเร็วหมดเลยครับเพลงเร็วหมดเลย
ยัดแค่ลูกเดียว
อยากตายก็ยัดไปเยอะๆยัดไป
ลูกเล็กหนูไม่ยัดหรอก
เพลงเร็วหมดเลยครับสิบเพลงเมื่อคืนนี่
เยอะๆแม่ไม่สนใจแม่บอกว่าปล่อยปล่อยให้ตายนะที่หมอบอก
หนูยัดเม็ดเดียว
นี่แหละครับเออ นี่งานมินินี่
บ้าว่า
งานแรก
ยัดสามเม็ด
เอฟ ซี พ่อพ่อแม่น้องยิงก็ให้การต้อนรับอย่างดีเลยครับเมื่อคืนนี้งานแรกเนาะ บ่ผิดหวังครับ ภาษาบอโจเพิ่นก็ว่าอาญะคือเก่าครับพี่น้องคนล้นสังกะสีคือเก่าครับ บ่ว่าสิเป็นวงใหญ่หรือมินิ แฟนๆพ่อพ่อแม่ก็ให้การต้อนรับอบอุ่นเสมอครับสำหรับน้องอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพง คนหลายแห่งครับเมื่อคืนนี้ครับแล้วน้องอิงก็จัดเต็มเลยครับเมื่อคืนนี้หนึ่งอัลบั้มรวดเลยครับ สิบเพลง ช่วงเซ็กซ่าอีกสองเตยไล่หนึ่งรวมแล้วเป็นสิบสาม เต็มอิ่มจูใจเมืองการแสดงของน้องอิงเมื่อคืนนี้ นักร้องปอดเหล็กครับเมื่อคืนนี้ฉายาน้องอิง รวดเดียวเลยเมื่อคืนนี้สิบเพลงรวดเพลงเร็วหมด เสียงบ่มีตก เพราะว่าช่วง น้องอิงได้พักเต็มๆมากเกือบยี่สิบมื้อเนาะ ได้ออกกำลังกายได้ออกกำลังกายมา ฟื้นฟู ร่างกายมา เต็มๆเลยเมื่อคืนนี้ แล้วก็พวงมาลัยครับเป็นไงพี่น้องอาญะให้ก่อนบ่พวงมาลัย นี่ครับสามหกเป็นเหตุครับพี่น้อง พวงมาลัยสามหกเป็นเหตุครับ สามหกเป็นเหตุเมื่อคืนนี้ ขนาดพระท่านร้องเพลงพี่น้องเอ้ยได้เกือบสองหมื่นแล้วครับ เมื่อคืนนี้ บ่ได้ขึ้นเวทีเลยพี่น้อง ถ้าได้ขึ้นเวทีได้สองหมื่นแล้ว สองหมื่นกว่าอีกสามหมื่นแล้ว ขนาดเซ็กซ่าซื้อพี่น้องเขาคิดบ้างเลยครับ สุดยอดเลย สามหกเป็นเหตุแล้วเขาว่าสามสิบหกล้านเป็นเหตุนี่ครับพี่น้อง รวมมาลัยสามหก ถือว่าคุ้มค่าการรอคอยครับ เมื่อคืนนี้ มินิคอนเสิร์ตงานแรก มื้อนี้ก็อยู่ระยองครับมื้อนี้ ข้างโรบินสันบ้านฉาง ตำบลบ้านฉางอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองคือเก่าครับพี่น้อง โอ้เมื่อคืนนี่สุดยอดเนาะสิบเพลงรวดไหมน้องอิงไหมเพลงเร็วหมดพร้อมเลยครับบ่มีเพลงซาเลยเมื่อคืนนี่ เตยยาวๆเลยเมื่อคืนนี่ เตยยาวๆเลยเมื่อคืนนี่สำหรับน้องอิง เรียกว่าบ่ได้บ่ได้มีเพลงซาให้ มาขันกลางเลยครับ เพลงเร็วล้วนๆเลย ปอดเหล็กอีหลีครับเมื่อคืนนี่ โอ้งามเลยครับเนาะเมื่อคืนนี่แต่งตัวเดี๋ยวออกมางามเลยพี่น้อง แต่งตัวน่ารักเลยครับเมื่อคืนนี่ แต่งหน้าแต่งตางามเห็นบ่พี่น้องอยู่ทั้งเวทีกับอยู่ทั้งหลังเพื่อนกันเนี่ยครับ อยู่ทั้งเวทีนี่เป็นแบบเป็นสาวเต็มตัวเลยพี่น้อง คำบอกคำจาเป็นสาวเต็มตัวครับเป็นเนี่ยเป็นแบบอีกผู้หนึ่งเลยครับอยู่ทั้งล่างก็เป็นแบบเด็กน้อยธรรมดา ผมมักเลยเมื่อคืนนี่ลูกนี่ ลูกนี่มักเลยครับเมื่อคืนนี่ น่ารักครับสมวัยครับสิบแปดปีบริบูรณ์ ช่วงเซ็กซ่าสองเพลงนะพี่น้องช่วงเซ็กซ่า วอนพ่อพระลั่นชัยกับอีกเพลงหนึ่งแล้วก็ช่วง แสดงคอนเสิร์ตสิบเพลง เต้ยล่าอีกเพลงหนึ่งครับสิบสามหนึ่งอัลบั้มพอดีครับเมื่อคืนนี้ อัลบั้มกลัวครับเพราะอัลบั้มหนึ่งมีสิบเพลง อัลบั้มกลัวครับ พวงมาลัยกับอาญาติบหนาไว้ที่อาญาคือเอาเมื่อคืนนี้ติบหนาไว้ที่หลายแห้งติบหนาไว้ที่ก็ได้ บูตะบูเสียวเงินไหนบูตะบูเอาติบให้ครับพี่น้องญาติกันเอาเงินให้บ่เด้อครับ ร้องสิบเพลงนี่เสียงบ่ได้ด้อยกว่าดนตรีเลยครับ ดนตรีบ่ได้กลบเสียงเลยครับร้องสิบเพลงนี่เสียงยังกลบดนตรีก็ เสียงยังห่างคือเก่า เสียงยังห่าวเสียงยังสาดคือเก่าเลยครับสิบเพลง โมเมนต์มาโชว์เพลงสองเพลงสามเพลงแล้ว ออกหลังเวทีโอแม่นครับ น้องอิงเลยโชว์สิบเพลงขึ้นเห็นบ่แฟนเพลง เอฟ ซี ซื้อบัตรเข้ามากับคุ้มครับ ซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามากับคุ้มในเมืองยาวๆในเมืองน้องอิงแสดงโดนๆยาวๆเห็นบ่คุ้มเลยครับคุ้มค่าบัตรเลยครับ แล้วก็น้องอิงก็จะแสดงเต็มที่พร้อมเมื่อคืนนี่เมืองจากคลิปเนาะเฮาเมืองยาวๆเลยคลิปสามสิบสองนาทีเด้อเมื่อคืนนี่พี่น้อง คลิปเสียนนท์นี่สามสิบสองนาทีเต็มๆเฮาเมืองบ่เบื่อเลยครับเมื่อคืนนี่ เมืองคลิปบ่เบื่อเลยเมืองได้ต้นจนจบเลยบ่เบื่อเลยเมืองทุกเพลงเลยเมื่อคืนนี่ ปกติคนเมืองคลิปนี่เห็นว่าสามสิบนาทีมันโดนเลยครับ ปกติเขาเมืองคลิปนี่แปดนาทีก็ว่าโดนเลยพี่น้องอันนี้สามสิบสองนาทีเขาเมืองบ่เบื่อครับ เป็นนักร้องคนเดียวที่ร้องเพลงแล้ว ฟังบ่รู้จักเบื่อพี่น้องฟังได้เรื่อยๆฟังได้ตลอด ในมีหลายแนวครับเมื่อคืนนี้มีทั้งแนวหมอลำมีทั้งแนว อินดี้ก็มีครับเมื่อคืนแนวอินดี้แนวสตริงก็มีเมื่อคืนนี้ ลองหลายแนวครับ มวนสุเพลงอยู่เมื่อคืนนี้ เปิดหัวมาด้วยเอิ้นฮักนางเอกหน่อยแล้วมักเบาฟังล่ำแล้วพี่น้อง นั่งฟ้าหน้าห่านก็มาครับคืนนี้ สร้างบ่สมน้องฮักก็มาครับบ่ได้ฟังโดนเนาะ ช่วงหลังนี่บ่ได้ฟังเลยสร้างโมสร้างบ่สมน้องฮักครับม่วนอยู่เด้ครับก่อนล่ำนี่ผมว่าสร้างบ่สมน้องฮักม่วนอยู่ครับ ยายแหลมก็มาครับยายแหลมก็มาเมื่อคืนนี้ ชีวิตเมียเช่าก็มาครับเมื่อคืนนี้ ขอแล้วว่าแต่งก็มาครับเมื่อคืนนี้ โอ้โหมาจัดเต็มเดี๋ยวมื้อนี้สคริปต์ถ้าเบิ่งสคริปต์อาจสิเปลี่ยนอยู่แล้วครับ ความมินิคอนเสิร์ตมันก็เปลี่ยนสคริปต์ไปเรื่อยๆอยู่แล้วครับ เดี๋ยวเบิ่งมือมือแรกนี่เป็นสคริปต์เลย ผมว่าบรรยากาศเก่าๆเดิมๆเริ่มกลับมาแล้วพี่น้อง จากที่เราหยุดไปยี่สิบมื้อนี่ บรรยากาศเดิมๆกลับมาแล้วครับคือเราต้องเบิ่งเช็ค sound เบิ่งช่วง เบิ่งช่วงรถไปฮอด รถไปฮอดหน้างาน เบิ่งช่วง check sound เบิ่งช่วงแสดงเบิ่งช่วงเต้ยลาเบิ่งช่วงส่งขึ้นรถตู้ เริ่มมาแล้วครับบรรยากาศเก่าๆเดิมๆเริ่มกลับมาแล้ว บอสโจกับบ่ห่างลูกสาวเลยครับเมื่อคืนนี้ทั้งเวที ด้วยความเป็นห่วงด้วยความรักนะพี่น้องเนาะ ดูแลลูกสาวบ่ห่างเลยเมื่อคืนทั้งเวทีก็ได้บอสโจยืนอยู่ข้างหลังน้องอิงเมื่อคืนนี้เบิ่งคลิป นี่แหละครับเพราะว่าพ่อลูกคู่บุญครับหมอนอิงก็ดูแลน้องได้ดีแห้งครับเมื่อคืนนี้ก็ได้ สุดยอดเลยผู้ติดตามก็ได้ผู้จัดการส่วนตัวก็สุดยอดครับ ผู้จัดการส่วนตัวน้องอิงก็ดูแลได้ดีครับ ผู้หมอนอิงครับ ถือว่าสมบูรณ์แบบครับเมื่อคืนนี้ครับ ถ้าแม่นนักวิ่งน้องอิงเนี่ยก็เปรียบเป็นนักวิ่งระยะไกลครับพี่น้อง เป็นนักวิ่งระยะหาพันเมตรหมื่นเมตรครับ ปอดเล็กครับพี่น้อง แต่เป็นเปรียบใส่นักวิ่งก็ได้เมื่อคืนนี้บ่แม่นนักวิ่งระยะสั้นนะครับร้อยเมตรสองร้อยเมตรบ่แม่น เป็นนักวิ่งระยะไกลระยะยาวครับ ยาวๆบ่มีเหมือดครับ ถ้าแม่นเปรียบใส่นักวิ่งกับระยะหาพันเมตรหมื่นเมตรพุ่นละ แล่นบ่มีเหมือดครับ คือคือน้องยิงร้องเพลงบ่มีเหมือดครับ ทั้งร้องไปทั้งหาวไปเรื่อยพี่น้องทั้งเสียงหาวไปเรื่อย ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สักนิดครับพี่น้อง
เมื่อตายก็มีหลายตาย
สวัสดีครับผม